อะไรล่ะนี่
งานนี่ของหนูนะ ไม่ใช่ของพ่อนี่
เฮ้ยไม่ใช่ ของพ่อ
ของหนู
ของพ่อ
เราไม่ใช่ของหนู
อืม ไปเรียกแม่มา จะของหนูได้ยังไง นี่ ชื่อพ่อนะนี่ จักรี กตะศิลา
ของน้อง
อืม ของน้องยังไง
ของของพ่อไงอ่ะ
โอ้ ของลูกเหรอ
ไม่ของลูก
ของลูก โอ้ย น้องน้อง เดี๋ยวรอแม่ก่อนลูก รอแม่ก่อน ไหนล่ะแม่ แม่ทำอะไรลูก คืออะไรอะลูก
มันคือ บ๊อบสไป
อะบ๊อบสไป
แอน
เหรอ บ๊อบสไป
น้องบอกแม่ทำอะไร
มาดูแม่ ลูกว่าของของลูก
น้องน้องบอกให้แม่ทำอะไร
น้องน้องน้องคือ
ไหน
คืออะไรเนี่ย
เฮ้ยมันของแม่ไม่ใช่เหรอ
เอาของพ่อ
มันคืออะไรคะ มันจะของแม่หรือเปล่า อุ้ยน้ำหก
ไม่ใช่
มันมันของแม่หรือเปล่า
ไม่ใช่ของแม่นี่ของน้อง
ของน้อง
เอาของน้องเหรอ
เอามันชื่อใครอ่ะ
นี่ชื่อนี่ชื่อพ่อนะนี่จักรีนี่
เอา
ลูกลูกชื่ออะไรเด็กหญิงอะไร
เด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงวรกมล
กาตาศิลาอ้าวอะไรมันชื่อจักรีอ่ะ อ่ะ ไม่งงละ
เอา
ของใครคะ
เขาส่งมาให้พ่อแล้วก็ส่งให้ลูก
มันคืออะไรลูก
มันคือ
คืออะไรลูก รู้ไหม หืม
มันคืออะไรคะ
หืม ระวังนะมือจับมือจับ
เอา เอา คืออะไรลูกโอ้ย โอ้ย ว้าย
อ้า
พ่อไม่อยากได้
ของน้องนี่ของน้อง
อ้าว
ใครซื้อให้
พ่อ
ขอบคุณค่ะก่อนสวยๆไหว้ขอสวยๆขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณตรงนี้ด้วยไม่เอาขอบคุณดีๆก่อนไหว้
ขอบคุณค่ะ
ชอบไหมคะ
อุ้ย อุ้ยพ่อก็อยากเล่นแล้วทีนี้
เอาอุ้ยสีอะไรเนี่ยน้องสีอะไร
สี สีฟ้า
น้องนอนนะนี่น้องหลับตาหอมพ่อก่อนสิหอมพ่อก่อน
อุ้ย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 
หอมก่อนหอมเอาพ่อหนูหอมพ่อไม่ใช่พ่อหอมหนูหนูจุ๊บพ่อก่อน
เออบอย
เอ้ ยอุ้ยน้องอ่ะเหรออ่ะแกะเองค่ะแกะให้พ่อแกะให้
เอออุ้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ยแม่อยากได้ แม่อยากได้จังเลยลูก
ค่อยๆดึงนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องว้ายอุ้ยน้อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลืมตาเลยนะ
น้องนอนหรือเปล่า เอ้าน้องลืมตา
โอ้ยนอนอุ้ย อุ้ยคืออุ้ยเฮ้ยเอาอุ้มลูกอุ้มอุ้ม อุ้ยสูสู
เอียงไปค่ะ
บอกยังยังยังตะปัดตะปัดตะปัด
ดังดังดัง
ดึงออกสิจุกนมมัน ก็ลูกนอนไอ้น้องนอนไงเวลานอนก็หลับตาสิลูก
น้องนอนอ่ะน้องนั่งลงน้องนั่งน้องน้องเอาเอาลุกนั่ง
อุ้ย
อ่ะเอาลองดึงจุกนมดิมันร้องไหม
นี่นะ
ว้ายเอาจุกนมใส่เอาจุกนมใส่น้องหิวนม
อุ้ย น้องหิวนมลูก อุ้ยอุ้ยเอาใส่ขึ้นลูก
<laughs>
อุ้ย
ดีใจไหมลูก
อุ้ยอุ้มเอ้ยไปแล้ว
ไหนแม่อุ้มด้วยหน่อยอุ้ยทำไมอุ้ยน่ารักจังเลยมาหอมหน่อย
อุ้ย
ชอบไหมลูกน้องต้องน้องนี่นี่เวลาเวลาน้องนั่งนี่น้องเขาลืมตา
ตาตา
ตาสีอะไร ตาสีอะไร
อะไร
ตาสีอะไรคะ
ใจเกีย
เจ้าสีเขียว
สีฟ้า สีฟ้า อย่าไปทำตาน้องเอาไปตีหัวน้อง
เออรูปรูปรูปเบาๆลูกอุ้ย
เบบีเบบีเอาอุ้มดีๆอุ้มดีๆเองเอาเอาน้องนอนเอาน้องนอนน่ะน้องนอนน้องหลับละอ่าน้องเอาลูกนั่ง อ่ะตื่นละเอาเอาเอาจับนั่งอ่ะเดี๋ยวแม่ปูผ้าที่นั่งนอนให้
โอ้ เอา โอ้ ติด
จะไปไหนล่ะ